ณิชามาส่งโตโน่ไปอังกฤษโมเมนต์ส่งคนรักทุกช็อตพิเศษที่สุด ณิชาเดินทางไปส่งโตโน่ภาคิน หลังต้องห่างกันคนละทวีปช็อตเดียวทำสนามบินเป็นสีชมพู เพราะการทำงานทำให้โตโน่ภาคินและณิชาณัฐณิชามีความจำเป็นต้องห่างไกลกัน เลยทำให้ทุกชั่วโมงที่อยู่ด้วยกันมีความหมายมากๆ ซึ่งโตโน่ต้องเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษ หลายเมืองด้วยกัน กินระยะเวลานานสัปดาห์ ณิชาจึงขอเดินทางมาส่งที่สนามบินด้วย ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักและหวานมากๆ โตโน่ณิชากอดกันด้วยความรักตามประสาคนเป็นแฟนกัน และโมเมนต์ของการส่งคนรักของณิชาได้แค่กอดร่ำลาเท่านั้น แต่การส่งคนรักของเธอคือยืนส่งจนโตโน่เดินลับตาเข้าเขตผู้โดยสารขาออกเลยทีเดียว สัมผัสได้เลยว่าเต็มไปด้วยความคิดถึงจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก ทำเอาพื้นที่ตรงนั้นเต็มไปด้วยสีชมพูไปหมดเลยทีเดียว จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ